ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยนะคะถึงความโปร่งใสแล้วก็บทบาทหน้าที่ที่มีความสำคัญของสปช.หรือว่าสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติกับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะคะซึ่งคุณผู้ชมเองสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับรายการเราได้เพราะว่ารายการเรานั้นเป็นรายการสดค่ะสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าฝากข้อเสนอแนะมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะซึ่งก็สามารถที่จะฝากคำถามได้ตลอดทั้งรายการค่ะและในช่วงนี้ขอแนะนำแขกรับเชิญของเรานะคะขอต้อนรับค่ะคุณบุญเกียรติรักชาติเจริญท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจิรภาและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
นะคะวันนี้ ค่ะขอบพระคุณมากๆที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการเรานะคะก่อนที่เราจะไปติดตามในประเด็นของกระบวนการการสรรหาหรือว่าการคัดเลือกนะคะสปช.กันก่อนอื่นคงอยากจะให้ทางด้านของท่านรองเลขาค่ะได้บอกถึงความสำคัญบทบาทหน้าที่ของสปช.ความเป็นมาเป็นไปสักนิดหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เข้าใจเท้าความย้อนไปสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ครับ ครับสปช.หรือสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญชั่วคราวกำหนดไว้นะครับให้มีจำนวนทั้งหมด 250 คน โดยให้มีหน้าที่ด้วยกัน 3 ประการ ประการที่ 1 ก็คือการศึกษาวิเคราะห์นะครับและก็จัดทำแนวทางข้อเสนอแนะต่อสนช.ก็คือสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ค่ะ
ต่อคณะรัฐมนตรีนะครับต่อคสช.นะครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่คือประการที่
ค่ะ
1ประการที่ 2 คือการเสนอแนะนะครับต่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับในการที่จะให้เขียนรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ในการจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ประการที่
อืม ค่ะ
3 คือการพิจารณาให้ข้อเสนอแนะนะครับต่อ รัฐบาลนะครับต่อหน่วยงานของรัฐต่างๆในส่วนนั้นซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการ จัดทำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติ ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานนั้นๆได้นะครับประการอีกประการหนึ่งก็คือสำคัญครับคือการให้ความเห็นชอบในการผ่านรัฐธรรมนูญที่จะออกมาบังคับใช้เป็นฉบับถาวรนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ที่สำคัญของสปช.
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะฮะครับ
ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยนะคะในส่วนของผู้ที่มีความรู้ความสามารถก่อนหน้านี้เราติดตามข่าวสารว่าก็มีผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเนี่ยจำนวนมากถึง 7,000 กว่ารายด้วยกันใช่ไหมคะท่าน
ครับ 7,000 กว่ารายครับก็แยกเป็นในส่วนของ
ค่ะ
11 ด้านคือส่วนกลางนะครับที่เป็นส่วนที่ทางนิติบุคคลเป็นคนเสนอรายชื่อเข้ามานะครับใน
ค่ะ ค่ะ
11 ด้านนั้นก็มีด้านการเมืองด้านการบริหารการแผ่นดินด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนะครับด้านการปกครองท้องถิ่นด้านการศึกษาด้านเศรษฐกิจด้านพลังงานด้านสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมนะครับด้านสื่อสารมวลชนด้านสังคมและก็ด้านอื่นๆใน
ค่ะ
11 ด้านนี้นะครับเป็นการเสนอโดยนิติบุคคลเข้ามานะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการตั้งทำหน้าที่ฝ่ายเลขานุการและธุรการ
ค่ะ อ๋อ
ของคณะกรรมการสรรหานะครับ
ค่ะ
11 ด้าน 4,000 กว่าคนนะ 4,000 กว่าคนด้วยกัน
โอ้โฮก็เยอะนะคะจำนวนมากค่ะ
เยอะฮะเพราะฉะนั้นนอกจากนี้แล้วเนี่ยในส่วนของต่างจังหวัดก็คือมีคณะกรรมการสรรหาจังหวัด
ค่ะ
อันนั้นนี่ก็จะเสนอเข้ามาประมาณ 2,700 กว่าคนด้วยกัน
ลงไปในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่นะคะอ๋อค่ะ
ลงไปในแต่ละจังหวัดถูกต้องครับนะฮะในส่วนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น2ส่วนเข้ามาประมาณ 7,000 กว่าคน
ค่ะ
ระยะเวลาในการดำเนินการก็ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม
ค่ะ
จนถึงวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะครับอันนี้คือกรอบที่มีการเสนอเข้ามาก่อนนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติ
อืม
นะฮะใช้เวลา 10 วันด้วยกัน
อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางกกต.
เป็นหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะ
ด้วยนะคะ ค่ะ
ในการตรวจสอบคุณสมบัติ 10 วันนะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
3 ถึงวันที่ 12 กันยายน
อืม ค่ะ
นะฮะตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ดำเนินการส่งให้คณะกรรมการสรรหา ซึ่งในคณะกรรมการสรรหาในส่วนกลาง 11 ด้านเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ไปดำเนินการสรรหาเพื่อคัดเลือกให้เหลือด้านละ 50 คน
อื
ใช้ระยะเวลา
ม
10 วันนะครับอันนี้ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
13 ถึงวันที่ 22 กันยายน
ก็คือช่วงเวลานี้แหละ
ช่วงเวลานี้นะฮะถึงวันที่
นะคะ
22 กันยายน
กำลังถึงขั้นตอนนี้อยู่นะคะ
ส่วนในส่วนของต่างจังหวัดก็เช่นเดียวกันคณะกรรมการสรรหาของจังหวัดก็เสนอรายชื่อเข้ามาจำนวน
ค่ะ
5 คน
ค่ะ
นะครับขณะนี้เนี่ยในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งเราได้รวบรวมรายชื่อนะครับที่ทางคณะกรรมการสรรหาทั้ง 11 ด้านเนี่ย
ค่ะ
เลือกเข้ามาแล้วเนี่ยด้านละ 50 คนเนี่ยนะครับในส่วนกลาง 11 ด้าน 550 คนเนี่ยส่งให้ทางคสช.ไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ในส่วนของจังหวัด 77 จังหวัดนะครับจังหวัดละ 5 คนเนี่ยนะครับเราก็รวบรวมส่งให้ทางคสช.ไปแล้วในวันนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะโอ้โหอันนี้คือขั้นตอนที่เราดำเนินการกระบวนการสรรหามาถึงขั้นตอนนี้ละ
นะครับ ครับ ขั้นตอนนี้แล้วนะฮะ
นะคะแต่เดี๋ยวก่อนจะไปขั้นตอนต่อไปเรียนถามถึงอุปสรรคค่ะในช่วงที่ผ่านมาในช่วงแรกเนี่ยนะคะการทำงานของเราพบอุปสรรคหรือว่าปัญหาทางด้านใดบ้างคะท่าน
อุปสรรคที่ผ่านมานะครับในส่วนของส่วนกลางก็ไม่มีอะไรมากนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของการยื่นเอกสารทางไปรษณีย์นะครับซึ่งไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีการเข้าใจผิดกันก็คือว่าเราให้ทางนิติบุคคลเนี่ยเสนอรายชื่อเข้ามาเนี่ยไม่เกิน2รายชื่อแต่บางนิติบุคคลเสนอเข้ามามากกว่านั้นก็มีนะครับหรือบางคนเนี่ยนะฮะให้นิติบุคคลเสนอรายชื่อเข้ามาหลายนิติบุคคล
อืม ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับนอกจากนี้แล้วในส่วนของไปรษณีย์เอกสารไม่ครบถ้วนบ้างขาดตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างเราก็มีการประสานติดต่อกันมานะครับให้ส่งมาเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับอันนี้คือส่วนกลางในส่วนของจังหวัดก็มีการดำเนินการซึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้มีการยื่นโดยนิติบุคคล นะครับเป็นคณะกรรมการสรรหาของจังหวัดเนี่ยให้ทางคณะกรรมการสรรหาจังหวัดเนี่ยไปเสาะแสวงหานะครับหรือไปทาบทามบุคคลเข้ามานะฮะหรือใช้วิธีการเปิดกว้างก็ได้ก็คือเสนอให้บุคคลเนี่ยเสนอตัวเข้ามาที่จะรับการสรรหาตรงนี้ก็ดำเนินการนะครับพร้อมๆกันไปด้วยนะครับก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากอาจจะมีบ้างเล็กน้อยในเรื่องของการร้องเรียนว่าเอ๊ะเป็นญาติกันบ้างหรือไม่หรือว่าไม่โปร่งใสบ้างอะไรพวกนี้ก็เป็นดุลพินิจของคณะกรรมการสรรหานะครับที่เขาจะดำเนินการในส่วนนั้นซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยทางกฎหมายก็กำหนดไว้ว่าคณะกรรมการสรรหาเนี่ยจะต้องสรรหาด้วยความเป็นธรรมนะครับแล้วก็เป็นไปตามกฎหมาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กระจายไปหลากหลายนะครับตามภูมิภาคนะครับตามภาคต่างๆเช่นภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาชีพภาคสังคมภาคอื่นๆอะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะซึ่งบุคคลที่จะถูกเสนอชื่อเข้ามาเนี่ยนะคะแน่นอนว่าจะต้องเป็นที่ยอมรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรู้ความสามารถ
ครับ ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคจังหวัดเองหรือว่าในส่วนของส่วนกลางเองนะคะซึ่งการสรรหาเนี่ยก็ต้องเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและด้วยความโปร่งใสด้วยตรงนี้เราให้ความสำคัญมากน้อยเพียงใดคะ
ครับ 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 ตรงนี้เนี่ยฮะในส่วนของการดำเนินการนะครับเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาทางหัวหน้าคสช.ก็ได้มีการเชิญทางคณะกรรมการสรรหาทั้ง
ค่ะ
11 ด้านนะครับรวมทั้งคณะกรรมการสรรหาในส่วนของจังหวัดคือผู้ว่าการจังหวัดส่วนใหญ่จะเป็นประธานทั้งหมดเนี่ยมามอบแนวทางในการดำเนินการสรรหานะครับประการที่
ค่ะ
1 ก็คือในเรื่องของความหลากหลายของบุคคลเนี่ยจะต้องเอามาจากกลุ่มต่างๆนะครับอันที่
ค่ะ
2 คือความรู้ความสามารถด้านต่างๆก็คือจากภาครัฐภาคเอกชนภาคสังคมภาควิชาชีพนะครับแล้วก็ภาควิชาการหรือภาคอื่นๆประการที่ 3 คือความเท่าเทียมกันทางเพศนะครับให้โอกาสแก่ผู้ด้อยสังคมนะครับแล้วก็มีความพร้อมในการที่ดำเนินการในเรื่องของการปฏิรูปด้านต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะนะคะอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติในเบื้องต้นแล้วก็รวมไปถึงเป็นข้อกำหนดที่ทางด้านของคสช.เองก็ต้องการอยากจะได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีประสิทธิภาพจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
คือพร้อมที่จะเดินหน้าในการปฏิรูปนะคะประเทศแล้วก็เดินหน้าในการพัฒนาประเทศไปพร้อมๆกันเนี่ยนะคะทีนี้ค่ะในส่วนของจำนวนทั้งหมดที่เราต้องการคือ250คนใช่ไหมคะท่านจากนี้ต่อไปมันจะต้องดำเนินสู่กระบวนการขั้นตอน
ครับครับ ตอนนี้นะฮะเมื่อทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งซึ่งทำหน้าที่ธุรการและเลขานุการนะครับรวบรวมรายชื่อที่คณะกรรมการสรรหาทั้ง
ค่ะ
11 ด้านรวมทั้งจังหวัดเนี่ยคัดเลือกมาแล้วเนี่ยส่งให้ทางคสช.ก็จะเป็นหน้าที่ของคสช.ที่จะใช้ระยะเวลา
ค่ะ
10 วันด้วยกันนั่นก็คือระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึงวันที่ 2 ตุลาคม
อ๋อ ค่ะ
ที่จะคัดเลือกให้เหลือ 250คน
อันนี้เป็นกรอบเวลาที่กำหนดเอาไว้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ถูกต้องฮะเป็นกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับซึ่งทางคสช.จะดำเนินการเนี่ยในส่วนนี้เนี่ย250
ค่ะ
คนก็คือในส่วนของจังหวัดที่เสนอมา5คนต่อ1จังหวัดเนี่ยนะครับจะคัดเลือกให้เหลือจังหวัดละ1คน
ค่ะ ก็จะมี77 คนค่ะ
77นะ 77 คนเสร็จแล้วในส่วนของ ด้านต่างๆ 11 ด้านเนี่ยจะคัดเลือกจาก550 คนให้เหลือ173 คนนะฮะรวมกับ77ก็เป็น 250 ใน173
ค่ะ
11 ด้านเนี่ยถ้าหากว่าเราเอา11ไปหารเนี่ยก็จะประมาณ15คนต่อ1ด้านนะแต่ก็ไม่ได้เป็นไป
ค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นตามนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าในด้านนั้นเนี่ยจะมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเช่นในการเสนอชื่อของนิติบุคคลที่ผ่านมาเนี่ยด้านการศึกษาเสนอเข้ามามาก700กว่าคน
ค่ะ อ๋อ
นะด้านสังคมด้านอื่นๆ600กว่าคนด้านที่น้อยสุดคือด้านการสื่อสารมวลชนนะอันนี้น้อยกว่าเพื่อน100กว่าคนนะฮะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ทางคสช.ท่านจะไปเฉลี่ยดูว่าจะเอาในส่วนไหนอย่างไรซึ่งไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเท่ากันเป๊ะ15คนทุกด้านในส่วนนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะในส่วนของ250คนเนี่ยนะคะที่จะประกาศออกมาเร็วๆนี้ก็คือ2ตุลาคมเนี่ยจะได้เบ็ดเสร็จในคราวเดียวกันเลยไหมคะท่าน
ครับ ได้เบ็ดเสร็จคราวเดียวกันเลยครับทั้งหมดพร้อมกันเลยเมื่อทางคสช.ได้รายชื่อมาแล้วเนี่ยท่านก็จะ
ในครั้งเดียวกันเลย
ทูลเกล้านะครับเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะอันนี้ก็ถือว่าได้คสช.
ค่ะ อืม
250 คน
อืม
ครบตามสมบูรณ์ตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้แล้วนะครับ
ค่ะในส่วนนี้สิ่งที่ท่านเองยังคงมีความเป็นกังวลอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับข้อมูลข่าวสารที่บางทีก็อาจจะมีความเข้าใจผิดกันนะคะหรือว่ารับข้อมูลข่าวสารที่อาจจะไม่ได้มาจากข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงหรืออะไรก็ตามแต่ท่านมีอะไรอยากจะให้คำแนะนำตรงนี้ไหมคะ
คือในเรื่องของการคัดเลือกนะครับ
ค่ะ
ของคณะกรรมการสรรหาทั้ง 11 ด้านเนี่ย ท่านก็ยึดตามแนวทางที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับอาจจะมีข่าวนะว่ามีการล็อกสเปคหรือเปล่าหรือมีการกำหนดตัวบุคคลไว้ไหมอย่างไรเนี่ยอันนี้ทางหัวหน้าคสช.ท่านได้ให้แนวทางไว้แล้วเมื่อวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ
4 และประกอบกันในตัวพระราชกฤษฎีกาเองในตัวกฎหมายเองเนี่ยก็บอกไว้ว่าจะต้องคำนึงถึงความหลากหลาย ซึ่งในส่วนที่ของคณะกรรมการสรรหาดำเนินการสรรหามีการประชุมกันเนี่ยนะฮะคัดเลือกเนี่ยนะครับใช้ระยะเวลาการประชุม
อืม
3 ครั้งด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ได้มีส่วนในการที่จะสังเกตการในส่วนนั้นด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นฝ่ายเลขาโดยตรงนะครับแต่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเนี่ยผู้บริหารระดับสูงเนี่ยก็เป็นเลขานุการของกรรมการสรรหาโดยตรง
ก็ต้องไปสังเกตการณ์ดู อ๋อ ค่ะ
นะก็ท่านก็บอกว่าเนี่ยก็มีการถกเถียงแถลงกันนะครับว่าเราจะคัดเลือกให้เป็นไปตามนี้ให้เกิดความหลากหลายนะครับดูความรู้ความสามารถไม่มีการล็อกตัวบุคคลยังไงไว้ทั้งสิ้นนะครับ
อืม ค่ะ
หรือแม้แต่การลงคะแนนหรือการโหวตกันนะครับทำยังไงจากคนจำนวน700กว่าคนเนี่ย
อืม
ให้เหลือ50คนเนี่ยนะครับมีวิธีการลงคะแนนอย่างไรหรือคัดเลือกยังไงก็ต้องมาดีเบตกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็เสนอว่าไอ้คนที่ท่านเสนอเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถดีกว่าคนอื่นอย่างไร
อื
นะฮะมีความเหมาะสมอย่างไรในส่วนนี้ที่จะเสนอชื่อเข้าไปอย่างคสช.ให้เขาคัดเลือกนะครับ
ม ค่ะ ค่ะก็ต้องผ่านกระบวนการการพิจารณาการกลั่นกรองนะคะร่วมกันเพื่อที่จะให้บุคคลที่ได้คุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดแล้วก็เป็นที่ยอมรับด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความรู้ความสามารถที่จะมาประจำการในแต่ละด้านเนี่ยนะคะมากถึง
ครับ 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 ครับ
11 ด้านด้วยกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะฝากคำถามนะคะแล้วก็แสดงความคิดเห็นมายังรายการของเราได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้ตลอดทั้งรายการกับประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิรามันรัก เครือข่ายธรรมะอารมณ์ดี และสโมสรไลออนจังหวัดสมุทรสาคร จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาสตามแนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี และในเขตรัฐมอญประเทศเมียนมาระหว่างวันที่ 4-7 ธันวาคม 2557 ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจหรือประชาชนทั่วไป ร่วมกันบริจาคข้าวสารถุงอาหารแห้ง ผ้าห่ม ยาสามัญประจำบ้าน อุปกรณ์การศึกษาหรือเสื้อผ้ามือสองเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนและเด็กที่ยากจน โดยท่านสามารถนำสิ่งของมาร่วมบริจาคได้ที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิตดินแดง หรือร่วมบริจาคเงินสมทบทุนได้ที่ มูลนิธิรามันรักษ์ ธนาคารไทยพาณิชย์ ออมทรัพย์ หมายเลขบัญชี 046-276-358-7 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087-019-9199 และหมายเลขโทรศัพท์ 086-344-9902 ค่ะ